Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สองหกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด มาพูดคุยกันครับกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณพรรณงามครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะทะลุแนวต้านที่ Classic Gold ให้เอาไว้ตั้งแต่ในช่วงของ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ยื้อกันอยู่นานพอสมควร วันนี้ทะลุขึ้นมาแล้วนะครับผม ถึงเวลาที่เราควรที่จะจัดเต็มหรือยังฮะ
ค่ะในช่วงนี้ก็แนวโน้มดูจะดีขึ้นนะคะ ราคาทองคำก็ได้รับแรงหนุนจาก การอ่อนค่าของเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็
ครับ
ดูมีแนวโน้มดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่เปิดตลาดในเอเชีย ก็มีการกลับเข้ามาของนักลงทุนจีนนะคะ ซึ่งหยุดยาวไปในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของการเปิดตลาดในเอเชียเนี่ย ก็ดูว่าราคาทองคำว่ามีการปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะคะตอนนี้ก็ผ่านแนวแนวต้านบริเวณเส้น moving average หนึ่งร้อย วันขึ้นมากำลังจะขึ้นทดสอบเส้น moving average สองร้อย วันนะคะ ส่วนประเด็นที่จับตามองเนี่ยก็คือในคืนนี้นะคะ ประธานเฟดคนใหม่นางเจเน็ตเยเลนก็จะมีการแถลงนโยบาย แล้วก็รายงานภาวะเศรษฐกิจต่อสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ซึ่งนักลงทุนก็ต้องจับตาดูนะคะว่านางเยเลนเนี่ยจะพูดถึงการลด คิว อี อย่างไรบ้างนะคะ แต่ถ้าให้เราวิเคราะห์เนี่ยเราก็มองว่าในระดับอัตราการว่างงานที่
ครับ
หกจุดหก นะคะที่ที่ประกาศมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็มองว่า
อืม
ทางเยเลนเนี่ยน่าจะลด คิว อี ต่อไปนะคะ ส่วนตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ที่ออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ ก็น่าจะเป็นชั่วคราว เพราะว่า ทางด้านสหรัฐก็ได้รับผลกระทบจากภาวะอากาศหนาวเย็นนะคะ ก็อาจจะทำให้การจ้างงานเนี่ย อ่อนตัวลงไปเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะคะ แต่ตัวที่จะลดลงต่อเนื่องก็คืออัตราการว่างงานของสหรัฐนะคะ เพราะฉะนั้น คิว อี เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีความสำคัญที่จะใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะคะ เศรษฐกิจสหรัฐก็มีแนวโน้มที่จะ
ครับ
ฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าที่จะเดินหน้า tapering ต่อไปนะคะ
ครับแต่เมื่อเราวิเคราะห์ว่าน่าจะมีการปรับลดมาตรการ คิว อี ลงมา อย่างนี้ก็ไม่น่าจะดีต่อทองคำสิครับ
สำหรับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในครั้งหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดือนมีนานะคะอ่าซึ่งถ้าถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยแนวโน้มราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้ง ครั้งล่าสุดนะคะ ราคาทองคำไม่ได้ได้ไม่ค่อยได้รับผลกระทบจาก ในเรื่องของ การปรับลด คิว อี มากนักนะคะ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรับข่าวมา
อืม
มากแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะลงมาทำโลต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็น่าที่จะเดินหน้าได้ต่อไปนะคะ ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อในในในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีการ
ครับ
take profit ทำกำไรสั้นๆนะคะ ในช่วงของการขึ้นทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญนะคะ ในช่วงนั้นค่ะ
อืม ครับผม แล้วพอแปลงเป็น Gold Future เนี่ยประเมินไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ
สำหรับแนวรับในวันนี้นะคะ ก็แนวรับแรกจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นะคะ ถ้าเป็น Gold Future จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ส่วนแนวรับ เอ่อ ส่วนแนวต้านในวันนะคะ ก็คืออยู่ที่บริเวณ หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็ สองหมื่น สองร้อยสิบ นะคะ ส่วนถ้าหากว่าอยู่ที่แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้า เนี่ย ก็จะอยู่ที่บริเวณ สองหมื่น ประมาณ สามร้อย ถึง สองหมื่นสี่ร้อย นะคะบริเวณนั้นค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ คุณพรรณงามครับ ชัดเจนมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ